โรงเรียนวิทยาศาสตร์จุฬาภรณราชวิทยาลัยเลย ดำเนินงานด้านการพัฒนาเยาวชนโดยใช้กิจกรรมอาสาสมัครนักวิทยาศาสตร์เยาวชน ที่ใช้แหล่งเรียนรู้ในชุมชนเป็นฐานการเรียนรู้ทางด้านวิทยาศาสตร์ บูรณาการกับโลกศาสตร์ ภูมิศาสตร์ และวัฒนธรรม ภายใต้ชื่อโครงการ PCSHS Young Citizen Science Volunteer PCSHS YCSV มีวัตถุประสงค์เพื่อพัฒนาหลักสูตรการเรียนรู้ ด้วยการวิจัยในรูปแบบโครงงานวิทยาศาสตร์ที่เน้นการมีส่วนร่วมของเยาวชนในท้องถิ่น เพื่อพัฒนากิจกรรมการเรียนรู้ที่บูรณาการความรู้วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี และพัฒนาทักษะกระบวนการทางวิทยาศาสตร์ ในการเสริมสร้างความเข้าใจเกี่ยวกับความหลากหลายทางชีวภาพ และการประเมินคุณภาพสิ่งแวดล้อมในท้องถิ่น เพิ่มโอกาสและการเข้าถึงการศึกษาที่มีคุณภาพให้แก่เยาวชน ผ่านกิจกรรมโครงงานวิทยาศาสตร์ และเพื่อสร้างความตระหนักถึงความสำคัญของทรัพยากรและสิ่งแวดล้อม เห็นคุณค่าของสิ่งแวดล้อมในท้องถิ่น และมีจิตสำนึกในการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมและภูมิปัญญาท้องถิ่น ซึ่งมีเป้าหมายในการพัฒนาคือ นักเรียนระดับประถมศึกษาและระดับมัธยมศึกษาตอนต้น ในท้องถิ่นชุมชนพื้นที่วิจัย และนักเรียนโรงเรียนวิทยาศาสตร์จุฬาภรณราชวิทยาลัยเลย เป็นพี่เลี้ยงในการทำวิจัย ในการดำเนินงานมีการประชุมคณะทำงานที่ปรึกษาโครงการประกอบด้วย มหาวิทยาลัยพี่เลี้ยง มหาวิทยาลัยขอนแก่น และมหาวิทยาลัยราชภัฏเลย และร่วมประชุมวางแผนดำเนินงานร่วมกับศึกษานิเทศและคณะครูโรงเรียนประถมศึกษาในจังหวัดเลย เพื่อสร้างความเข้าใจในวิธีดำเนินงานร่วมกัน จากนั้นคัดเลือกนักเรียนแกนนำชั้นมัธยมศึกษาปีที่สี่ ที่จะเข้าร่วมโครงการ มีการพัฒนาแกนนำโดยจัดค่ายวิชาการบูรณาการทักษะวิจัยสู่ YCSV สำหรับนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่สี่ ระหว่างวันที่ เก้าถึงสิบเอ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า กิจกรรมมุ่งเน้นการฝึกทักษะกระบวนการทางวิทยาศาสตร์และการวิจัยพื้นฐาน เพื่อสร้างแกนนำในการเป็นพี่เลี้ยงนักวิทยาศาสตร์น้อยระดับประถมศึกษาต่อไป หลังจากนั้น นักเรียนแกนนำได้จัดกิจกรรมค่ายวิชาการ พัฒนาทักษะกระบวนการวิจัยให้แก่น้อง โดยโรงเรียนประถมศึกษาจำนวน สิบสาม โรงเรียน คัดเลือกนักเรียนจำนวน สิบ คน และครู สอง คน เพื่อเข้าร่วมค่ายวิชาการ และรับมอบอุปกรณ์พื้นฐานสำหรับเก็บข้อมูลการวิจัยในท้องถิ่นของตนเอง ซึ่งจัดกิจกรรมในวันที่ ยี่สิบสี่ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า และช่วงต้นเดือนพฤศจิกายนการดำเนินงานในระยะต่อไป นักเรียนแกนนำและน้องนักวิทยาศาสตร์เยาวชนระดับประถมศึกษา จะได้ร่วมกันศึกษาหัวข้อโครงงานวิทยาศาสตร์ โดยใช้บริบทท้องถิ่นของตนเองเป็นฐาน และจะได้มีการติดตาม ถอดบทเรียนกิจกรรมการเรียนรู้เพื่อขยายผลการดำเนินงานให้แก่กลุ่มโรงเรียนวิทยาศาสตร์จุฬาภรณราชวิทยาลัยต่อไป